ทุกคนถ้าไปดองกินนี่นะตึงตึงเอาเห็นทุกคน แต่ว่าดีนมาทุกคนกินนี่นะ ดีนมดหัวใจจ้วย
<laughs> เสียงตู้ดังโพดบ่
แม่บอล
เออนี่เลยก็ นี่เลยเอาไม้ด้วยกัน เออ2 4 6
ไก่ทุกคน
ได้7 ตัว
7 ตัว
เออ ได้7 ตัว ไข่หางหั่ง6 โน่ยพี่น้องเอ้ย เบิ่ง สั่นมันก่อน สาวโบนัส
สวัสดีที่ยังเข้าดี
วันนี้ก็ พาสาวโบนัสมา หาอยู่หากินทุกคนเลยมาใกล้ๆแล้วก็มา ตัดหวายพร้อมนะ ว่าสิตัดหวายเมินอ้อมเสื้อหันเสื้อนี่แล้วไป
ทุกคนกินนี่นะไม่ได้มุดส้มหามุดส้มไม่เห็นทุกคน
<laughs> ว่าสิมาเลาะเบิ่งห้างมดส้มแต่ว่ายามนี้ใบไม้มันหล่นมาแล้ว พุ่นละใบไม้ป่งพุ่นละยังห้างมดส้มยังหลายนะ ช่วงฤดูใบไม้หล่นช่วงนี้นะโอ้เต็มพื้นเลย
ทุกคนนะเอาเบิ่งเลยทุกคนนี่
ไม่ตัดหวายก่อนนะ
ใช่กัน
ฮะตัดหวายก่อน
ไปไป เออไปยายเด้ เด้อ หวายขึ้นยากก็จะทุกคนยาวจนทุนทุกนะทุกคน
มา มันขึ้นฮอดปลายพุ่นนะพูปลายไม้พู มึงดู <laughs> ป้าพุ่นก็ไม่ ได้กินมันป้าจะมันขึ้นฮอดปลายไม้พุ่นพี่น้องเอ้ย <laughs> กลับเด้อ
ปลาสูง ทุกคนนี่สูงดีทุกคน สูงดีเลยทุกคน
กินบ่เจ้ากะ
มันกินได้ไหม
ฮะ
มันกิน
เป็นอะไร
ไม่มักขมมันขมโพด
มันขมโพดบ่
สูงดี ทุกคนนะ สูงดีได้ กุ๊กไม้กะหล่นแล้วทุกคนนี่ หล่นหมดแล้ว นี่ค่ะ
เบอร์ไม้ล่น ยามเบอร์ไม้ล่นยามนี้
มาเบอร์ไม้หล่นทุกคนนี่ มาไม้จักรจุยแล้วทุกคน
ครับเอากอไม้
ฮะ
เอากอไม้
ต่อไม่ละ โอเค เนี่ยจะ
ตามมาตามมา
อากาศดีมาก
เจ้าก็เว้านำไหม นี่ยิงมันนี่ก็เว้านำยิงเจอ จับก็เว้านำมานี่ไป ไปทางเลิกบัดนี้
ไปทาง
ไปย่างไป
ไปทางงานไปทางงาน
ก่อเลยก่อนนั้นบ่
ไปนั่นแหละ
บอก FC นะ
ไปบ่อนั้นเด้อทุกคนเพราะว่า อันไม้จักจุยแล้วจะไปทางนั้นนะทุกคนเพราะว่ามันสูงคนตัวนั้นนะทุกคน นี่มีมะมันพร้อมค่ะทุกคนนี่มีมะมันพร้อมนี่
เริ่มมาบ่น่ะ
นี่
เบิ่งนะฮะ FC เบิ่งนะฮะมาว่า อ๋อทันได้สุกเนาะ นี่มันนอนกอมันนี่
บอกว่า สังคมเธอเป็นไง ลูกซึ่งไม่มีเธอ เธอสิ้นมากับ โทษยังไง ทุกคนมีน้ำเฮากินไม่ได้เลยทุกคนเพราะว่ามันมีน้ำพอเฮากินได้กับแม่เฮา
บ่
แต่ว่าเขาแล้วก็ปัดซิ่งไม่มีแล้วก็อันเอาน้ำมันออกดูทุกคนเอาน้ำออกแล้วก็กินทุกคน เด็กนี่
อ้อมเสศีลเนาะ อ้อมเสศีลเหรอวะ
ซื้นทุกคน
แกงเสศีล
แกงซื้น อร่อยนะทุกคนอร่อยแกงซื้นค่ะ นี่ เขา ทุกคน <laughs> กุกไม้หักแล้วทุกคนนี่ กุกไม้หักละ เขา เพื่อตัดนะทุกคน
เออจากเขาถามทุกคน
เขาตัดทุกคน เขาตัดไปไหมมาเสร็จทุกคน <laughs> มันกลายเป็นห้างแบบนี้ทุกคนกลายเป็นห้างแบบนี้นะ <laughs> อุ้ยอุ้ย นี่ ไอ้ปีเลยนะ
ตัดหวายพี่น้อง <laughs> ตัดหวายเฮิรนแม่ชาวบนัดก่อน
เดี๋ยวตัดไว้เฮ้อแมวกินทุกคนก็พอเฮาไปกินดอกเฮากินปลาทุกคนเพราะว่าแซ่บแซ่บ
<laughs> กินปลาแซ่บบ่
ปลาไงปลาดุกปลาไง ปลาก็ปลาใหญ่ก็ปลาไปเลย ใหญ่นะ
ปลานิ่น
ปลานิ่นใหญ่ทุกคนปลานิ่นนะใหญ่
แซ่บเนาะปลานิ่นเนาะ
แซ่บ กินกับข้าวปุ้นแซ่บ กินน้ำจิ้มกินกับผักกับน้ำจิ้มแซ่บไปด้วยกับข้าวปุ้นดอก อีหลีทุกคน
เอาหลายเจ้าบ่ เออแม่เจ้านี่
อะไรอ่ะ
แม่เจ้ากินหลายบ่
พ่ออยากกินละตอนนั้นพ่อจอยตัวนี้แบบตุ้ยละ <laughs> เรียกพ่อกินข้าวหลายเนาะ
<laughs> กินข้าวหลายพ่อตุ้ยบ่
ทุกคน ตอนนั้นพ่อจอยตอนนี้พ่อตุ้ยละกินข้าวหลายทุกคน
เจ้าก็กินข้าวหลายๆจะตุ้ยกะ
ตุ้ยอย่างตุ้ยอยู่นี่
เออ เจ้าจะตุ้ยบ่จ๊ะ
บ่ตุ้ยเด้ตุ้ยละตุ้ย บ่จอยทั้งเต็ก ทำ
ไป
ไปวันอื่นไปไม่เลย ทุกคน เออไปวันนั้นแหละ <laughs> ไปไม่ได้
โอ้ยปักตีน
ไม่อย่างปักตีนหรือเปล่า
น้ำแล้ว
<laughs> ไม่เบิ่งทางห้องเต็กเบิ่งทาง นี่เบิ่งทางกว้างพี่ <laughs> คุณ มือไม่จะล่นนะ ใจแตกเลยคุณ <laughs> นี่เราไปดองแต่ว่าเขาไปดองเสร็จตึ้งๆตกใจไม่ทน
เจ้าก็เป็นเจ้าก็เว้าวันนี้กันยังชุดแขนต้มเห็ดเจ้าของนะ เว้าวันนี้
ทุกคนเข้าไปดองกินนี่นะ
ยังชุดแขนเบิ่งกล้องนะไหม
ทุกคนเข้าไปดองกินนี่นะตึ้งๆเราเห็นทุกคนแต่ว่าดินมาทุกคนกินนี่นะ ดินมดหัวใจจ้วย
<laughs> เสียงตู้ดังโพดบ่
ตู้ดังโพดแล้วก็ตึ้งๆแล้วก็หัวใจจะดังหมด ดอก จะไฟขอมันตีดอกอันนี้ก็ขอตีดอกใช้ขอตี
เขาตีกลองก็ดินบ่ เออนี่
ตีกลองบักดังอ่ะ
<laughs> คนไม่เคยไปดองกันนั่นล่ะ
อ่ะตัวนี้
เออ
ตัวนี้
เอากอนี้บ่ ขึ้นมาดู นี่กอนี้แห้งนี่แห้งหลายเนาะ ยังพี่ยังพี่ นี่กอนี้แห้งหลายทุกคน หลายนะ
เบ็ดนี้เบ็ดเต็มนี้เบ็ด เบิดตัวนี้เบ็ดเต็มดอกอันนี้กำลังเบิดเลยอันนี้เต็มอยู่นะอันนี้เต็มอยู่
พอลำวงบอกคืนนี้นะ
พอ แล้วก็พอตีก่อนตั้งจังจังแล้วก็ดีหมด
<laughs> พักมือ ไปบอกแมลงไปดอกอะ
ไปดอง ไปดอง มันไม่ได้
นี่ได้แมลงเนาะ สาวบนัดยามไปดองกินขนมเด้ เห็นบอก
ไปดองกินขนม
ไปดองกินขนมบ่เจ้าเนาะ
คนมันมีมากมันนี่
เออ เหมาะไปดองกินขนมบ่ <laughs> เมื่อหลายบ่หัน
ไม่มืด
<laughs>
นี่ ตัวนี้ไม่สูงนะทุกคนนี่มันมากมันน้อยว่าทุกคนนี่มากมันน้อยพอ ถ้าทั้งหมด
ชิเลอ อย่างน้อยอยู่นะ
นี่ไปเถอะ น้อยอยู่มันจะน้อยอยู่ ถ้ามีอย่างก็กัดก็ คน ไม่อยากกัดทุกคน อันนั้นเด็กทุกคนอันน้ำเด็กน้ำตัวนั้นเด็กทุกคน เอ้ยเปิดกล้องมา เฮ้ย <laughs> ทุกคนเข้าไปดองที่เสียงตุ้งๆเลยหัวใจจะวาย เสียงดังเลยทุกคนอันมะมันน้อยพอ แต่ว่าหางมันซ้ำเดี๋ยวหางมันซ้ำนี่ทุกคน หางมันซ้ำ มาแซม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 
ในเลอฟอนไปดองคืนนี่นะ ในเลอฮัน ไหนจะฟอน
พอแม่พอ
เออในเลอก็ ในเลอเอาไม้ด้วยกัน มือเอ็ดมืออ่อนบ่ <laughs> ในเลอกัน
ลืมแล้ว
ฮะ
ลืมแล้ว
ลุก ในเลอมือไปเลอมือนะแม่จะฟอนคืนเนี่ย ฟอนก็เพ้อนะ
พอก็พอแล้วพอก็พอเดี๋ยวพอแล้วนี่
<laughs> เออพอฟอนอันนั้นบ่
อย่ามาอีกค่ะ
โอ้ นี่วายกะ ได้ห้าโด่งพ่อบ่สาวนัดใช่ไหม
พ่อ
บ่พ่อพอแล้วแม่เจ้ากินบ่ลายแล้ว
ไปเอาต้นไหน
ไปเลย
ต้นนะ บักบ้า อะไร พอแล้วสุนกัน ต้นไหนหน่อย นี่ มีหลายอย่างอีทุกคน หลายอย่าง
นี่
ทุกคน
เคยกินบ่มา
ฮะ เคยกินละ
มาไปเลย
มากหรือก็ลืมละ
มะคูนนี่เคยกินบ่
กินละ
นี่ดำๆนี่อะ ชิมดูฮัน
อะไร
ฮะ
อะไร
เลย
อะไร
นี่มะคูน เป็นสมุนไพรนี่เป็น เอาไปเซอร์น้ำฮ้อน เป็นยาก็ได้ นี่สาวโบนัส เนี่ยแกะแห้งกินเลย
มิดร้อน
เม็ดมันกินไม่ได้ กินไม่ได้เม็ดมันนะ
บอก กินไม่ได้
โย่ เมาได้กินเม็ดมัน
อะไร พอลองดู
ฮะลองบ่นะ ฮะ รสชาตินะ กินข้างในดำๆเนี่ย
พ่อหักไม่ได้ พ่ออย่า
หวานหวาน
เอาตัวไม่ได้ตัวช่องฮะ
หอมหอม
อย่าเอาตัวไม่ได้
นี่
ไม่ตัวไม่ตัวไม่ตัว เอามา
โอ้ยแม่นเอาเด็กกับแฮวคนนะแฮวดำ <laughs> แฮวกระดำโอ้ตัวนี้คันชุกนี่ เหลืองอยู่ ไปพอละ
ยังไม่ พ่อจะก็ใครห้าไปซื้อ
วันนี้ก็มาเละเบิ่งกัน ไข่ไก่ก่อน นี่เขาลักมันแล้วบ่ เอาเด้อ เออ มันนอนละ <laughs> นี่ พอจังหน่วยแล้วนี่ อะไรหน่วยนะ เอา เนี่ยกลับดูเอาวะ เอามันก่อน <laughs> โอ้ยเฮาตุ่มนี่กะ เด้ปีออกหมด อ่านชมพูดีพี่เฮใช่ไหม ทำคิดดู นี่ลูกมันกะ
ใช่ปะลูกมันเฮ้ยลูกมันน่ารักอ่ะ
เอ
น่ารักอ่ะ
ให้จุกตูหัน ฮะ เบิ่งในกองน่ะ ได้อยู่2 4 6
ไก่ทุกคน
ได้7ตัว
7 ตัว
ได้7ตัว นี่
ลายอีกลายทุกคนมีไก่ไก่น้อยนี่ทุกคน นะ
<laughs> มีไข่พร้อมนี่
ไข่เชื่อไข่
ไข่หางไข่หางห่างนี่ ไข่หางห่างจังหน่วยนี่มึงดู ไข่หางหั่ง หกโน่ยพี่น้องเอ้ย เบิ่ง สั่นมันก่อน เสียงมันคลักคลักคลักเนาะ เอามือต้มมือสาวพนัด <laughs> นี่
กินเลย
หางหั่งในหกโน่ยพุ่นนะ เบิ่งมัดไปก่อนอย่ามัน เหาะนี่
คนอันฮักซิโซนท้อกินกับแมวกินทุกคน
เจ้าด้วยจ้ะ
พอกินได้เออกินกินกิน
<laughs>
เดี๋ยวปอกอยู่ดิ
ซิมบ่ ซิมบ่เฮ้ยซิม
มือทีม ไม่อยาก
<laughs>
เย็นคุม
งานขม มันก็ขมอยู่แล้ววะ
ปิดกล้องกันเลยทุกคนปิดก่อนปิดกันทุกคนปิดกันเลย
เอาเรียบร้อยพี่น้องเลยนี่ หวายก็ว่าสิป่นไม่ได้ป่นนะมีเนื้อป่นเชียว กินไข่ห้างๆนี่แหละ กับซาโบนัสน่าชมมา กินแบบง่ายๆ กินได้ไหม
ไอ้ไม่ไข่
ได้ไม่ได้ใช่ไหม
แกะไป
เออทับจะโหป่ะ <laughs>
เดี๋ยวเฮ็ดอยู่เฮ็ดคืออยู่ทับนะเขาทับหัวดอกก็เขาใครชุกบ่ใครชุกหลายก็ทับเถอะไข่ไปชุกเลือด ก็ลอย ทำก่อนทุกคนมันจะได้ปะ
อืม
หัวห้าว
มาบ่ฮั่นคือบ่เห็น ว่ามาค้ำไม่ดีแล้วรถเฟรถเปิดเลาะเลยเธอถาม
มีไข่ทุกคน ไข่ ทับหัวมันบีได้ ตัวนี้ได้หมดทุกคนบี
อืม
ก็ขำคือกระดอ
ได้
พอฮอดแล้วใช่ไหมฮะ
เบิ่งกันเถอะ
มันพอฮอดแล้วใช่ไหมมันเป็นเดี๋ยวนี้มัน6-7 โมงแล้วตะเวนแดงกะ
เอา
เฮ้ย กับขนมมันจะอร่อยไหมใคร ไม่อร่อย คืน อร่อยนะ เอาข้าวมาจะกินกับข้าวไง
เงินบอก เอาเข้ามากินข้าว
ยิบบนน่ะ
จุกแล้ว ไข่ห่างห่าง ปั้นเอาน่ะ <laughs> บิเอา
ข้าหางห้องคู่แสบก็
ไปหาห้องกับโบแซ่บ
ตัวนี้ มาพี่
หอมบุกเกลือหอม
มองแบบเบอร์หอมเลย
นี่
มาจังหน่วยนะใครอ่ะ กินหมูประจำมาพี่ โอ้ไข่ห่างห่างไปบุกิน นี่สาวนัดนะ พี่ให้พอกันพี่ <laughs> กินในขนมมันนะ เนาะ
ฮะ <laughs>
ข้าวน้ำเดียวเยอะไอพี่
โน่
แม่จะบายพี่แล้วใช่ปะ
จนจิตบายบายแล้ว
<laughs> เกี่ยวมาคือ เกี่ยวมาเล่น ไข่ห่างห่าง ครับ เจ็ดหน่วย ให้ได้8ตัว ห่างห่างเจ็ดหน่วย
จะแพ้ยังไง
ว่า
อ่ะโอเคทุกคน ผมอยากกินข้าวก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้จำนี้นะ ขอบใจพี่นี่ลูก
ไม่กินข้าวน้ำเดียวเด้อไอชี่บ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบายทุกคนคลิปหน้าเจอกันใหม่
บ๊ายบาย